อ้าวใครโทรมาอีกเนี่ย อ๋อไอ้ปิ๊กเพื่อนเรานี่เอง ฮัลโหลไอ้ปิ๊กเหรอ มีอะไรเองอะโทรมาทำไม
ฮะเอ็งหุ้นตกอะ ตกน้ำหน้าแล้วเอ็งจะซื้อไปน้อยทำไมวะเอ็งก็ซื้อแค่ไม่กี่พันไม่กี่หมื่นเอง อย่างน้อยต้องซื้อล้านหนึ่งไว้เผื่อเอ็งจะได้มีส่วนแบ่งสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอ็งจะได้ไม่ตกรุ่นไงเผื่อนายจะได้โอเคขึ้นชีวิตโอเคขึ้นจริงเปล่าเขาคิดได้แค่นี้แหละที่เหลือเอ็งก็คิดตามเองแล้วเจอกันพรุ่งนี้ไว้ที่โรงเรียน thank you.
ไปละ ทางทางที่เพื่อนเรา <laughs> สบาย หุ้นตก เราก็ยังไม่ตกเงินเหลือเฟือเงินเท่าเนี่ยคงซื้อหุ้นได้ดี สักสามหุ้นดีไปแล้ว
ชีวิตเขาเริ่มตกต่ำ เงินทองที่มีก็เริ่มหายไป
ชีวิตบัดซบ โคตร
เพิ่งนะอย่าเพิ่งพูดนะ
เงินทองเราก็ไม่มีเหลือไม่มีอะไรจะกินไม่มีอะไรจะทำ จะทำไงต่อดีวะเนี่ยชีวิตเราชีวิต เจ๊งกระบงแล้วเรา เดินมาเขาเดินมา โอ๊ย อะไรวะ เฮ้ย รูปนี้คุณคุณนะ เรื่องสีข้าวด้วยวะ เฮ้ยไม่เชื่อนะว่าเราดีเฮ้ยยังใช้งานได้ดีอยู่เลยเว้ยเฮ้ยดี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 แจมแจมแจมมีข้าวกินแล้วเว้ยหาทางออกได้แล้วเว้ยขอบคุณสวรรค์ แจม โอ้ชีวิตชาวนาอย่างนี้นี่เองที่เราไปเห็นไอ้โรงสีข้าวของเราดีกว่า เอ๊ะทำไมดูเขามีความสุขนะทำไมเรา ถึงไม่มีความสุขเนี่ย เฮ้ยนี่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 นายนายนายเขาช่วยทำได้นะไอเนี่ย เฮ้ยลองดูเฮ้ยลองดูเฮ้ยนี่นี่นี่น่าสนุกนะเอาลองดู เออเฮ้ยสนุกดีแฮะ เออดีว่ะเอาหลังมาปฏิบัติใช้ชีวิตประจำวันวันเรา เออดี เฮ้ยเหนื่อยจังเลย ถึงจะเหนื่อยนะเราก็ได้ออกกำลังกาย แถมยังทำให้เรามีกิจกรรมทำและได้ช่วยข้างบ้านเราด้วย เออนะยิงปืนนั้นเดียวถ้าจะไม่ใช่นกสองตัวนั่นแหละ ได้นกหลายตัวเลยทีเดียวเชียวแหละเฮ้ย
ชีวิตเขาเริ่มดีขึ้น ถึงแม้จะไม่มีเงินทองเหมือนแต่ก่อนก็ตาม แต่เขาก็มีความสุข
ถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่เราก็มีความสุขดีเว้ยได้ออกกำลังกาย อ้าวเป๊กไม่ได้เจอกันนานเลย ตอนนี้เขากำลังตำข้าวอยู่เว้ย ตอนนี้ที่เขาตำข้าว
เมื่อก่อนที่เขาโทรหาแกว่าที่แกว่าแกบอกว่าเขานายเพิ่งตกใช่ป่ะเออแต่เขาว่าให้นายซื้อสักล้านหนึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่สำคัญละไอ้สำคัญมันก็อยู่ที่เศรษฐกิจพอเพียงแหละทำกินดีอยู่ดีมีของใช้มีอะไรใช้มีกิจกรรมทำได้ออกกำลังกายด้วยแถมมีความสุขที่ไม่
เหมือนไอ้ตอนทำงานอยู่ในเมืองนั่นแหละ ตอนเนี้ยมีงานทำนะ เอานายลองมาทำดูดิ มาดิ ลองดู เอาลองดูเอาลองดู ลองดู ลองดู เอายกขึ้นอย่างนี้ แล้วตำลงไป ตั้งแต่นั้นมาปิ๊กก็เริ่มทำตามชีวิตเขาก็เริ่มดีขึ้นแล้ว บ้า วันนี้เราไปหาปลากันนะ มีข้าวกิน นายตกเบ็ดแล้วกันนะเดี๋ยวเขาจะสับใส่กระด้งเอง
และแล้วเขาก็ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงหลังจากนั้นมา
เออ ไประวังต้นกล้าด้วยนะ
โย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 จบแล้วครับ
ไปไป